เพื่อนๆ ถือว่ากองยางแล้วนะบัดนี้ ฟันลงมาเลยนะ การกองยาง ฟันอันนี้ ฟันอันนี้ น้ำยางไหลลงมา ต่อลงมาเลยนะเพื่อนๆ ต่อลงมา ต่อลงมาเรื่อยๆ เสื้อตัวนี้ ฟันตัวนี้ลัดมา ตัวนี้ไหลลงนี่บัดนี้ ไหลลงนี่ คือเก่า มากับอ้ายหำน้อยคือเก่า นี่ก็พามันไหลเฮาเลยนะ สุขสบายดีและสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านที่ติดตามและรับชมช่อง SouphanBanna ถือว่าคลิปวิดีโอนี้ก้อยกะสิได้หาเลาะเจาะน้ำมันยางลองเบิ่งนะเพื่อนๆ เจาะน้ำมันยางแล้วกะข้อยกะสิไปกองยาง กองยางมาแล้วก็สิได้เฮ็ดตังติดจักจั่น ข้อยสิไปมื้อนี้ก็สิไปกับลูกชาย เพราะว่าลูกชายเพิ่นว่า โอ้ จักจั่นฮ้องหลายแล้วพ่อ เพิ่นว่า ฮ้องแซวแซวแซวอยู่ที่ละจักจั่นแคมโคกแถวเดิ่นนี่นะ ไปเพื่อนๆ ชวนอ้ายหำน้อยแล้วก็สิได้ไปเลย เครื่องมือเฮาก็เมือเอาอยู่บ้านพู้นแหละ สิใช้ขวานเจาะ เฮาก็สิได้เมือเอาขวานอยู่บ้าน บ้านน้องเดินพู้นแหละ บ้านแม่ มาเจาะแล้วก็จูดน้ำมันยางนี่นะ ไปเพื่อนๆ ลุยไปนำกันเลย เพื่อนๆ ถือว่าข้อยก็มาฮอดกกยางแล้วเพื่อนๆ กกยางบักใหญ่ ประมาณหน้า 40 30 พู้นแหละ ข้อยก็สิได้จูดแล้ว กกยางโตขนาดนะ ข้อยสิได้เจาะกกยางนี่ ก็สิได้อนามัยสถานที่ไว้เด้อเพื่อนๆ เด้อ อนามัยไว้นี่ ถางออกเลยเด้อแถวนี้เด้อ สิได้ถางออก ถางออกเลยเด้อ ตัดออกเลย เพราะว่าใช้ขวานฟันมันจังสำบาย นะเพื่อนๆ มาจัดการสถานที่เลยบัดนี้ อ้ายไปเฮ็ดเพิ่นน่ะ ฟันให้เพิ่นไปดูลูก เขาไปเฮ็ดในนั้นได้ ตัดไม้ออก
ຂວານມັນເຈາະງ່າຍກວ່າພາຍບໍ່?
ເພື່ອນໆ ຖືວ່າຂ້ອຍກະເຈາະກະໄດ້ຕາມຕ້ອງການແລ້ວໄດ໋ເພື່ອນໆ. ເຈາະແລ້ວຮຽບຮ້ອຍກະຊິໄດ້ຈູດ ຈູດນ້ຳຍາງ ຈູດເຜົາໃຫ້ມັນແຫ້ມັນໄໝ້ແຖວນີ້ ດຳໆໄໝ້ໝົດ. ຄັນເຮົາບໍ່ຈູດກໍໄດ້ຄືກັນນ້ຳຍາງ ແຕ່ວ່ານ້ຳຍາງມັນຈະບໍ່ຄັກ ຖ້າເຮົາຈູດມັນຊິຄັກ ມັນຊິງາມເພື່ອນໆ. ເອົາ ມາກະກຽມເຜົາເລີຍນະເພື່ອນໆ ເຜົານີ້ແລ້ວກະຊິໄດ້ປະໄວ້. ໄປເພື່ອນໆ ເລີ່ມຈູດກັນເລີຍບັດນີ້.
ແລ້ວກໍອີ່ພໍ່ປ້ອນຂ້ອຍນະ ເອົາໄມ້ ເອົາຂີ້ເຫຍື້ອເຂົ້າໄປນຳເດີ. ເຮີ້ຍ ນ້ຳຢາງມັນອອກເອີພໍ່.
ອອກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ມັນເຜົາໝົດ ແມ່ງອອກຫຼາຍບໍ່? ເອົາເຂົ້າໄປເລີຍ. ອີ່ພໍ່ກໍເອົາຂີ້ເຫຍື້ອໃສ່ນຳຕິ. ແບບນີ້ບໍ່ມັນຊິລຸກນະ.
ກະເຜົາພໍປະມານນະເພື່ອນໆ ເຜົາມີຫຼາຍແລ້ວດອກ ເຜົາເລັກໆນ້ອຍໆ ຂ້ອຍກະຊິໄດ້ມອດໄຟ ແລ້ວກະຊິໄດ້ອະນາໄມນ້ຳ ແລ້ວກະເອົາໄວ້ເລີຍ. ຊິໄດ້ມອດຮັກສາໄຟ ຟືນໄຟໄວ້.
ຈັກນ້ຳບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເອົານ້ຳເຂົ້າມາ ນ້ຳກິນ.
ບໍ່ພໍ ບໍ່ພໍ
ບໍ່ພໍ ຍັງລຸກ.
หมอดให้มันคักๆ แน่นอนนะ มันปลอดภัยไว้ก่อนนะ เอาอัด
อีบ่ไปจะเถาะซื้อไปยัง
อนามัยก่อนเพื่อนๆ อนามัยเพื่อว่าน้ำมันยางออกแล้วมันสิบ่เปิ้น โอ้ เผาบ่ได้เด้ เผายังบ่ได้คักปานใด เผายังคักบ่เลย แต่ก็บ่เป็นหยังดอก ข้อยคิดว่าคือสิได้ดอก มันเป็น เฮาเจาะใหม่เนี่ยนะ ข้อยจะมั่นใจว่าได้ เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ อนามัยก็เก่งงามเลย ข้อยเผาก็มีจะไหม้ไปเลยนะเพื่อนๆ ยังสิเห็นสีไหม้อยู่ ธรรมดามาเฮาเผาให้มันดำเลยนะ แต่ก็ย้อนว่ามันเป็นอันน่ะโกนไหม้เนี่ยนะ ข้อยก็เลยเฮ็ดส่ำนั้นละพอ และบัดนี้เฮาก็สิได้อัดไว้ก่อนนะ มื้ออื่นเช้า และเฮาจะมาโกนเบิ่งแล้วก็สิได้เอาเลย อัดไว้ อย่าล่มเฮานะ อย่าน้ำมันนี่ออกมีหลายไปเลย ถ้าเฮาอัดแน่นๆ น่ะ น้ำมันยางมันจะออกหลายๆ ข้อยสิได้อัดไว้ก่อนเด้อเพื่อนๆ ข้อยก็ตัดไม้เรียบร้อยแล้ว สิเลย ไม้อันนั้นนะ ไม้ตัวนี้ไม้สักไผ่นะ เฮ็ดบั้ง ข้อยเอาไม้ดิบเลยนะ อันนี้ก็เฮ็ดดีมัน ถือว่าติดบั้งอยู่ดอก ข้อยก็เอามือแล้วข้อยสิได้กางไฟเอา เพราะว่าฟันไม้ฮาวข้อยก็เกรงเจอเนี่ยนะ เกรงเจอพาตัวเองเนาะ แล้วก็เอามาโมงมือเนี่ย ลอง ไป บาดนี้ก็สิได้กลับเมือเฮือนเมือซานพุ้นละ มื้ออื่นเดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกัน มื้ออื่นเช้า หลังจากเอาน้ำมันยางแล้วก็สิได้ไปกองยางเพิ่นเลย ไป ไปพร้อมกัน เมือพร้อมกันเลย เพราะตะเว็นก็สิค่ำแล้วนะ ตะเว็นนะ หลังจากที่เจาะน้ำมันยางแล้วก็ข้อยก็จะได้ไปเอาเลยเพื่อนๆ ข้อยคิดว่าถ้ากินข้าวกินน้ำแล้วจะไปเอา ให้คนยาวก่อนนะ อันนี้ ไม้สักไผ่เกณฑ์เฮ็ดบั้งตัง แล้วก็เหลาดิ้วมันเดี๋ยวนี้ เหลาดิ้วตัง เฮ็ดตังอ้ายน้อยเลยแหละ สิได้ไปติดจักจั่น เฮ็ดตัง ติดจักจั่น
ติดมื้อนี้เลยบ่ เฮ็ดแล้วก็ติดมื้อนี้เลยบ่
วิธีเหลานะเพื่อนๆ ก็ขูดออกก็ได้ ขูดออกน้อยๆ ยันบาดมือ โดยเฉพาะแม่นตัวเล็กตัวน้อยถือไป เหลาให้มันปลายน้อยๆ ไป ແລ້ວກະເລາະຕິວ ລູບຕິວມັນ. ບໍ່ລູບຕິວມັນຖືວ່າບໍ່ໄດ້. ອັນນີ້ຊິງ່າຍ ອັນນີ້ຊິນ້ອຍໄປເລີຍນະ. ແລ້ວກໍໄດ້ເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ບໍ່ ອັນນັ້ນນະເຊື່ອໝົດອັນນີ້ແລ້ວບໍ່?
ຖ້າພໍນະ ຄືວ່າປົກກະຕິນີ້ ບາງຕັງນະ ເຮົາຊິເອົາໄມ້ຕາຍໄດ້ເພິ່ນໆ ແລະມັນຫາຍາກ ຂ້ອຍຫາບໍ່ເຫັນ ຂ້ອຍກໍເລີຍຕັດເອົາໄມ້ແກ່ໂດຍການເອົາໄມ້ດິບນີ້ແຫຼະ ກໍມາເຜົາໄຟ ເພື່ອນ້ຳມັນອອກນະ ນ້ຳມັນອອກແລ້ວກໍ ຖືວ່າເຫດຜົນທີ່ຈະ ເຮົາມີຈະເອົາໄມ້ດິບຫັ້ນນະ ເຫດຜົນມັນກໍຍ້ອນວ່າມັນ ກະໂຕຕັງນະ ມັນຊິຕິດບັ້ງເພິ່ນໆ ຕັງມັນຊິຕິດບັ້ງ ເພາະວ່າມັນເປະເດ້ ມັນລະຕິດ. ສະນັ້ນດີມັນ ເຮົາມີເຜົາໄຟ ເຮົາມີເອົາໂຕຫ້າວນະ ບັ້ງມັນເຮົາເອົາໂຕຫ້າວ ເປັນການດີກວ່າ ເປັນສິ່ງທີ່ດີນະ ຄັນເອົາໂຕຫ້າວນະ ແຕ່ມັນບໍ່ມີຫ້າວກໍແກ້ໂດຍການເຜົາໄຟແບບນີ້ແຫຼະ.
ບິດທາງໃນນະປຸ້ຍ ມືບໍ່ເປະເດີ ບິດເທົ່າໃດ
ນ້ຳກໍຟົດອອກເລີຍ
ບິດໄຂ່ເທົ່າໃດ
ນີ້ ຟົດຈາກ ຈາກ ຈາກອອກເລີຍນະ. ນີ້ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວກໍຊິໄດ້ໄປເອົານ້ຳຍາງ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ກອງຢາງເລີຍເດ້. ມື້ນີ້ຊິໄດ້ເຮັດບັ້ງຕັງກ່ອນ ເວົ້າເລື່ອງບັ້ງຕັງ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ໄປຕິດຈັກຈັ່ນແດ່ ຫາຢູ່ຫາກິນສູ່ຄອບສູ່ຄົວຊະກ່ອນ. ກໍຖືວ່າພໍແລ້ວສ່ຳນີ້ເພິ່ນໆ ຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ປະໄວ້ນີ້.
ນີ້ມາແລ້ວ ນີ້
ເພິ່ນໆ ຖືວ່າຈັກຈັ່ນຮ້ອງຫຼາຍພໍສົມຄວນນະ ແຊວໆເລີຍ. ຖືວ່າຂ້ອຍກັບອ້າຍຄຳນ້ອຍກໍຊິໄດ້ໄປທາງເລີຍອ້າຍມື້ນີ້ນະ.
ໄປເອົາຢາງມາໃຫ້.
ໂອ້ ໄປເອົາຢາງມາໃຫ້ກັບໄປເອົາອັນນ່າ ນ້ຳມັນຢາງເນາະ ຢູ່ນາ. ໄປເພິ່ນໆ ຂີ່ລົດໄປເລີຍເຮົາກັບລູກຊາຍເດ້ເພິ່ນໆ. ຖືວ່າມາຮອດບ່ອນເອົາເຈາະນ້ຳມັນຢາງວານນີ້ແຫຼະນະ ແລ້ວກະມີພີ່ນ້ອງຢາກໄດ້ນຳຄືກັນ ກໍຊິໄດ້ແບ່ງປັນກັນນັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າຕັງກໍມີແຕ່ຫຼາຍສອງດາງ.
ลุ้นไปนำกันเด้อ ว่าสิออกหลายหรือออกน้อย อ้าย สิได้กระตุกเฮาได้ซะ เออ เก็บเอา สองอันว่านี่ สิเลย โอ้ จังเลยเด้ จังเลยเด้ เด้อ เพื่อนๆ เด้อ ลุ้นนำกัน โอ้ หลายเติบ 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 โอ้ เกือบเต็มโกนนะ น้ำมันยางก็คักเลย คักเลย คักเลย
มันคือดำแท้
ตัด เฮ็ดถ้วยก่อนเพื่อนๆ เฮ็ดถ้วยสิกันก่อน ยาวเลย
คือฮังเผิ้งเนาะ เป็นตากิน
กินนะ น้ำมันยาง
คือน้ำเผิ้งนี่
นี่เพื่อนๆ หลายเติบนะ นี่ก็ได้หลายบั้งแล้วนี่ก็ ส่วน ตัวนี้แหละสิปะไว้ให้นะ ให้ไผ่เพิ่น เราคันมีพอก็ปะไว้ เราเอาตัวแรก ก้อนน้ำมันยางเลย เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดกระบังกองยาง เออ เอาไม้ดิบเลยก็ได้ มัน เฮาได้แล้วก็เฮาก็สิเทาะเลย
ฮะ โอ้ จูดแล้วนะ จูดแล้วบ่ เออ
ฝีมือในการเฮ็ดบั้งเฮา บั้งกองยาง นี่ไปเลยบ่ ก็ใช้ได้ก็พอแล้ว
ได้บ่ซั่นนี่
ได้ เฮ็ดจักสองอัน โอ้
บั้งใหญ่ติ เต็มนี่ก็ซ้ำสิใส่เนาะสิเนาะ
มีเต็มจักเทื่อ
โก่งเถอะก่อยางวะ ไม้ตีนเป็ดได้บ่สิได้
ได้ก็มันมีครับ คือกุกสมพอ อันดับหนึ่งกุกสมพอแล้ว
มันสมพอแล้วแต่เฮ็ดไปเลยนี่
อันดับหนึ่ง
ไปติดที่หน้าน้องสุก อุ้ย จะแม่งจานมันลักปุ๊ มันมีหลายไปเลย ได้บ่ซั่น
ได้ อันที่สอง นี่
งาม งาม กองยางได้หรือยัง
ปลายมันสักไผ่เลยนะ
ฮะ
ปลายมันสักไผ่เลย เพิ่นๆ ถือว่ากองยางแล้วนะบัดนี้ ฟันลงมาเลยนะ การกองยาง ฟันอันนี้ ฟันอันนี้ น้ำยางไหลลงมา ต่อลงมาเลยนะเพิ่นๆ ต่อลงมา ต่อลงมาเลยๆ เสื้อตัวนี้ ฟันตัวนี้ลัด มาตัวนี้ไหลลงนี่บัดนี้ ไหลลงนี่ คือเก่า มากับอ้ายหำน้อยคือเก่า นี่ก็พามันไหลเฮาเลยนะ แล้วก็นอกจากนั้นเฮาก็มีได้ท่าได้เพิ่นๆ เฮาก็เฮ็ดสองอัน กินก็ได้ อ้าว นี่ ตัวนี้ก็ลงมาในนี้ ไหลลงไปนี่เฮานี่คือเก่า ก็สิฟันลัดตัวนี้ เฮิมนไหลลงมานี่คือเก่า แต่ก็มันก็มีการผิดพลาดคือกันนั่นแหละ ฟันได้เลยก็ มันก็มีได้ร้อยดอกว่าสิ เฮาที่ลัดมันก็ต้องลัดอันนี้ ลัดอันนี้ ลัดแล้วเราเฮานี่นะ นี่ มันก็ต้องเฮาบัดนี้ ไหลเฮาไปเลย มันก็ไหลเฮาตัวนี้คือเก่าหั่นแหละ แล้วก็ฟันตัวนี้ ฟันตัวนั้นอีก ตัวนั้นก็คือไหลเฮาคือเก่าอีก เฮ็ดยาวๆลงไปเลยนะ ยาวๆลงไปเลย มันสิกายแล้ว ปองเฮานี่ เออ มันเฮาแล้ว อย่ามัน
ไม้ชุบเต็มเลย
มันค่อยไหลลงไปนี่
โอ้ ไม้ชุบ ไม้ชุบ มากันนี่อีก
ไหลลงมาแล้ว มาแล้ว เออ เฮาบ่เดียวนี่ล่ะ ยาง มันก็สิไหลไปนี่เลยนะ ตัวนั้นก็ไหลไปนั้นเลย ก็ถือว่าเป็นเทคนิคเนี่ยนะ เล็กๆน้อยๆนะ สำหรับวิธีการกองยาง ยางกุกสำพอ ผู้มีจักรก็ฟันบาทหนึ่งแหละ แผลหนึ่งเลย เฮากองบาทหนึ่งแล้วมันสิช้า ตัวนี้สิไวกว่าหน่อยนึง ไวกว่าหน่อยนึง ก็บ่ได้ลื่นหลายไปเลยดอก ແລ້ວຜົນງານສອງພໍ່ລູກກະຍັງມີໄດ້ຫຼາຍໄປແລ້ວເນາະ ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນີ້ ບັກອ້າຍເພິ່ນກອງໄດ້ແລ້ວ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຖອກໄວ້ກ່ອນ ນີ້ ຖອກໄວ້ກ່ອນ. ເປັນການຕື່ມເລັກໆນ້ອຍໆນະ. ກໍໃກ້ຊິພໍແລ້ວແຫຼະນີ້ ອີກບໍ່ຫຼາຍດອກ. ດຽວຂ້ອຍກໍຊິກອງຕື່ມອີກ.
ຍັງໄອ້ຂານີ້ກໍພໍບໍ່ພໍ?
ເອົາ ມາຮອດເຮືອນແລ້ວໄດ໋ເພື່ອນໆ ແລ້ວມາແຕ່ເອົານ້ຳມັນຢາງກັບໄປກອງຢາງ ມາຮອດແລ້ວກໍນ້ອຍເພິ່ນດັງໄຟ ດັງໄຟແລ້ວກໍຂ້ອຍກໍຄ້າງບັ້ງຕັງອີກບັ້ງໜຶ່ງຄ້າງໄວ້ ແຕ່ມື້ນີ້ຂ້ອຍກໍຊິເຮັດແຕ່ບັ້ງດຽວນະ. ກໍໃນເລີກກໍຕິດຕາມໄປນຳກັນເດີເພື່ອນໆເດີ ວ່າຂ້ອຍຊິເຮັດຕິດຫຼືແນວໃດ. ຂ້ອຍກໍປະສົບການໃນການເຮັດຕັງຂ້ອຍກໍມີໄດ້ຫຼາຍດອກ ຈັກເປັນຈັກບໍ່ ໃນເລີກກໍລຸ້ນໄປນຳດຽວ ຕິດຕາມໄປນຳດຽວ. ເພື່ອນໆ FC ທີ່ຜູ້ໃດເຮັດເປັນກໍປະຄອມເມັນມາບອກວິທີການເຮັດຊ່ອຍແດ່ເດີເພື່ອນໆ. ຖືວ່າບັ້ງນີ້ເຮັດເປງກ່ອນ. ໄມ້ນີ້ປົກກະຕິເຮົາຊິເອົາໄມ້ຮາວນະ ແຕ່ຂ້ອຍຫາມີເຫັນໄປເລີຍ ຂ້ອຍກໍເລີຍເອົາໄມ້ດິບ ແລ້ວກໍມາເຜົາເອົາ. <coughs> ທີ່ວ່າໝໍ້ທີ່ໂຄ ແລ້ວຂ້ອຍກໍເອົາໝໍ້ແກງໝໍ້ນີ້ເລີຍ ລອຍຂອງສາວແກ້ວເລີຍ ໝໍ້ສາວແກ້ວເລີຍ ໂຄຢູ່ນ້ຳຢາງເລີຍນະ ເພາະມັນບໍ່ມີ. ແລ້ວກໍຄົນເທື່ອແລ້ວນະ. ຕາມປະສົບການແຕ່ເກົ່າຊື່ ອັນນ່າ ເຊີແລ້ວນີ້ ຄັນວ່າມັນຕຸດແລ້ວ ຕື່ມນ້ຳມັນຫຍັງ ມັນຕຸດນະ ຖ້າມັນໂຍ້ຍແລ້ວ ຕື່ມຢາງ ກໍເລີຍມີຫຼັກສູດເລີຍນະ ເຊີໄປເລີຍ.
ພໍແລ້ວບໍ່ພໍ່?
ພໍກ່ອນ. ຢາງຫຼາຍກວ່າແລ້ວ ແຕ່ລອງເອົາຢາງຫຼາຍກ່ອນ. ລົດເຮົາກັນເດ້ເພື່ອນໆ.
ເຫັນ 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 ເຫັນ.
ໃສ່ໄຟເລີຍ. ບ້ານເຂົາເອີ້ນວ່າຫຸງຕາມ ກິນນ້ຳມັນຢາງຫອມເລີຍຫ້ອຍລະ. ປົງປະໃຫ້ມັນເຢັນກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໄດ້ຈັກບັ້ງແມ່ພໍ່?
ສາມສີ່ບັ້ງ.
ໂອ້ ສະຫຼຸບຟອງຂຶ້ນ. ບໍ່ຄຸຍ ບໍ່ຄຸຍເລີຍ.
ພໍແລ້ວ.
ປ້າ ບໍ່ ມັນເຊົາພົ້ນເລີຍເນາະ.
ມັນດຳນັ້ນນີ້ແຫຼະ. ໂຊນຮ້ອນໃຫ້ເອົາເຊີເລີຍເດ້. ຖ້າມີເອົາເຊີເລີຍບັດ ມັນເຢັນແລ້ວມັນໜຽວ ມັນເຊີຍາກ. ເຊີບັງເລີຍ. ເຫັນວ່າຕາກ້ອງເຮົາກໍຖາມດູນະ ຕາກ້ອງ ເຫັນບໍ່?
ຫວານໃສ່ບັງໝົດເລີຍ.
ເອົາໄປປະສົມກັນຢູ່ພຸ້ນເລີຍໄດ້ເພິ່ນໆ ດັນເຂົາເລີຍເດ້.
ຍາວພຸ້ນແຫຼະ ພໍດີບໍ່ພໍ່?
ຍາວຢູ່ນີ້.
ໂອ້ຍ ນີ້
ຈູດພົ້ນນີ້ຈ້ະ.
ได้แล้ว บ่
ก็มันฮ้อนนะลูก เวลานี้มันฮ้อน เอาไหม เอาไหม พอดี ตามเบิ่ง
อีเพิ่นสิเหลาบ่บัง อุ้ย อุ้ย เฮ้ เฮ้ เซ็ต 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 นั่นแหละ
ที่เดิม
บ่แม่นจนตีไฟพวกนี้หลายเทื่อหนึ่ง
สังเกตเด้อ เปิดเด้อ โอ้
ได้แล้วบ่พอ
ได้แล้ว สำนีจักจั่นได้แล้ว แต่คันสมมุติว่าเฮาเฮ็ดต่างตีนนก เฮาต้องเอาเหนียวกว่านี้ เอาเหนียวกว่านี้ นี่จักจั่นส่ำนี้พอดี
พอดี พอดี ติด ติด ติด
ถือว่าสำเร็จแล้วเพื่อนๆ เนาะ
ยังอีกบั้งนึงก็เดี๋ยว
เอ้า เพื่อนๆ สำหรับคลิปวิดีโอการเจาะน้ำมันยาง แล้วก็กองยาง แล้วก็เฮ็ดตัง ข้อยก็ถือว่าสำเร็จไปเรียบร้อย ถือว่าใช้ได้ตามนั้น ตามเทสเบิ่งหั้นนะ และคลิปวิดีโอนี้ข้อยก็สิได้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆ ก็ขอขอบใจนะ FC ที่ติดตามและรับชมวิดีโอนี้แต่ต้นจบ ก็เข้ามาแล้ว แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเพื่อนๆ เด้อ เพื่อเป็นแรงจิตแรงใจในการเฮ็ดคลิปวิดีโอ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้